เสรายการแรกนะคะรายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟันเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ค่ะเนี่ยนะเหรียญอาจารย์ฟันนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยเหรียญเป็นปี2507ค่ะตัวเหรียญนะคะเป็นปี2 5 0 7เเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสภาพดีสภาพสวยแบบนี้รายการที่หนึ่งนะคะ300บาทค่ะรายการที่หนึ่ง สามบาทนะคะรายการที่1ค่ะเ,เนี่ยนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สองรายการที่สองนี้นะคะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองนี้เนี่ยนะคะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะอ,องนี้เนี่ยนะสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะรายการนี้รายการที่สองสามบาทค่ะรายการที่สองสามบาทนะคะรายการที่สองค่ะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะสามร้300บาทนะคะรายการที่สอง รายการต่อไปค่ะรายการที่สามเป็นพระเนื้อดินค่ะเป็นพระลอดเนื้อดินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพระลอดเนื้อดินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะสวยเดิมนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้รายการนี้นะคะรายการที่สามสามร้อยบาทค่ะรายการที่สามสามร้อยบาทนะคะรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่4เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสภาพใช้รายการที่4นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่นะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์สภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะรายการนี้นะคะรายการที่4 300ี่0บาท 300บาทนะคะรายการที่สี่ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อหลงปสุสุไม่ทราบที่ค่ะไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะเหรียญหล่อหลงปุสุนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ด้านหลังมีรอยจานนะคะด้านหลังมีรอยจานยันสวยๆเลยค่ะเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะรอยตัดข้างสวย เนี่ยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่ห้าสามร้อยบาทค่ะเหรียญหลอหลวงปู่สุกนะคะสามร้อยบาทรายการที่ห้าด้านหลังมีรอยจานนะคะสามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปูท่ทิมเนื้อสีเงินนะคะเหรียญหลวงปูท่ทิมรุ่นเจริญพรล,ล่างเป็นเนื้อสีเงินปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสีสวยแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปี2-5-1-7นะคะสวยเดิมรายการนี้รายการที่6ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่6รายการต่อไปค่ะรายการที่7เป็นเหรียญหล่อค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิม์พ เก่าๆนะคะองนี้สภาพใช้เหรียญหล่อโบราณค่ะขอบข้างนะคะเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบป,ปีสร้างรายการที่เจ็ดสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่เจ็ดรายการต่อไปค่ะรายการที่แปด เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุกนะคะไม่ทราบพิมพ์เนื้อหนึบหนึบเก่าๆแบบนี้ค่ะสีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะที่สีดำๆนะคะเป็นคราบลาดำติดด้านหน้ามานะจ๊ะเนี่ยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อหนึบๆนะคะพี่รายการนี้ค่ะรายการที่แปดสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่แปดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่เก้ารายการที่เก้านี้นะคะเป็นพระไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะเหมือนเป็นนักปกนะคะเนื้อเมะสิธิ์นะนะคะเป็นเนื้อเมะสิษย์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆดำๆแบบนี้เลยะคะ่ะสวยเดิมน,นะคะสวยเดิมเนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่9ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่เก้าพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่083 437 4753 0 8 3 0 83, 4 3 7นะคะ4 7 5เเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ะะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันเนาะราคาไปต่อกันได้นะคะรายการนี้รายการที่เก้าค่ะสามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบรายการที่สิบนี้ค่ะเป็นพันรูปลอหลวงพ่อเดิมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมนะคะนี่นะคะรูปลอหลวงพ่อเดิม ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพกเก่าแบบนี้เลยนะคะสวยเดิมเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสามร้อยบาทลุบหล่อลวงพ่อเดิมนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะเนื้อทองแดง,งดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง,งดำๆปีสองสี่หกเจ็ดค่ะสวยเก่านะคะสภาพยังดูดีอยู่รายการนี้นะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะรายการที so, it, right. ่สิบสองเป็นเหรียญหล่อนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเหรียญหลอกกอกเกาแบบนี้เลยนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะสภาพผ่านการใช้งานมาเนี่ยนะคะสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะรายการนี้รายการที่สิบสองสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะรายการที่สิบสานี้นะคะเป็นพลักกิ่งไม่ทราบที่ค่ะนี่นะคะพลักกิ่งไม่ทราบที่นะคะสวยๆเดิมๆครับกุ้ครับเก่าชัดเจนเลยนะคะองนี้เนี่ยนะสวยๆเดิมๆนะคะครับกุครับเก่าชัดเจนแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะรายการที่สิบสามสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสามค่ะรายการต่อไปค่ะพี่รายการที่สิบสี่แล้วนะรายการที่สิบสี่นี้นะคะเป็นพลับผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆสภาพใช้ค่ะเนี่ยนะคะพลับผงสุพรรณเนื้อดินนะคะเก่าๆสภาพใช้มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารส,สวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะเนื้อหนึบๆเก่าๆหน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะรายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสี่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะสภาพใช้ค่ะองนี้เก่าเก่าเขียวๆนะคะเนื้อสวยแบบนี้เลยผิวสวยเก่าเกาสภาพใช้แบบนี้นะคะรายการที่15ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะรายการที่16นะคะเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะเหรียญหล่อโบราณนะคะเก่าๆไม่ทราบที่สภาพใช้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่16ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่16 ร0 0บาทค่ะรายการที่16นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่17เป็นพลันลีลาเนื้อดิน่ะองนี้พละนลีลาเนื้อดินเก่าๆนะคะสภาพใช้สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะสภาพใช้เนี่ยนะคะเนื้อดินแห้งๆค่ะเก่าๆรายการนี้นะคะรายการที่สิบเจ็ดสามร้อยบาท 3 0มบาทนะคะรายการที่17รายการต่อไปค่ะรายการที่18ค่ะพี่รายการที่18เนี่ยนะคะเป็นพระรูปเ,เป็นหลวงปู่ทวดพิมพตลีดนะคะหลวงปู่ทวดพิมเตลีดนะคะองนี้ด้านหลังจะมีตัวชอชิงแบบนี้ค่ะสวยๆนะคะสวยสสภาพดีสภาพใช้ นะคะสวยสภาพดีสภาพใช้รายการนี้นะคะรายการที่18ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่18รายการต่อไปค่ะรายการที่19รายการที่19นี้นะคะเป็นเหรียญเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2482ค่ะไม่มีห่วง เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะปีสองสไม่มีห่วงนะคะเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆเลยค่ะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่19 300บาทค่ะรายการที่19นะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะรายการที่20เป็นพลัะปิดตาไม่ทราบที่ค่ะเนี่ยนะคะพระปิดตาเก่า,าๆไม่ทราบที่องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงคุกรักค่ะพัปิดตาเนื้อผงคุกรักนะคะเก่าๆไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์เนี่ย <kaf. S 1> นะคะรายการนี้รายการที่20ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่2ี่ส รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สองหนึ่งเป็นพลาเนื้อชินค่ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนี่ยนะคะพลาเนื้อชินนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุกนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ <c oughs> เนื้อทองแดงลมดําเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ <c oughs> เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อทองแดงลมดําเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ <c oughs> สวยเดิมนะคะสวยเดิม เนี่ยนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสองสามร้อยบาทพี่พท่านไหนนะคะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันนะคะของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะราคาไปต่อกันได้ค่ะทุกคลิปกันเลยนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่0ู3 4 3 7 4 7 5 3เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พาตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่22 300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยเนื้ออัปปกานะคะสวยๆแบบนี้เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะเป็นเนื้ออัปปก้าสวยๆแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองหนนะตัวเหรียญเป็นปี252ห้านึ่งค่ะสวยๆขอบข้างดูดีแบบนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบาทนะคะรายการที่ยีรายการต่อไปค่ะรายการที่ยีเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าแบบนี้ค่ะถักเชือกนะคะพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะลงรักถักเชือกปิดทองเก่ามาสวยๆแบบนี้เลยสวยเก่าเดิมลักสวยๆนะคะปิดทองด้านหน้ามา รายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสี่สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสี่รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณน,นะคะเนื้อทองแดงเก่าๆค่ะเนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าดๆด้านหลังเขียนปี2519นนะคะเหรียญเก่าเหรียญสวยสภาพดีนะคะใบหน้าท่านยังชัดเจนนิ้วมือนิ้วเท้าวสวยๆนะคะมีโค้ดด้านหน้าจา้ะ มีโค้ดด้านหน้านะจ๊ะองนี้รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบห้าสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญเนื้อสีเงินส,สวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสวยพร้อมนําขึ้นคอค่ะมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะไม่มีแกะนะคะองนี้เนี่ยนะรอยพับชัดเจนส,สวยๆแบบนี้เลยรายการที่26นะคะ300บาท300บาทค่ะรายการที่26 รายการต่อไปค่ะรายการที่27เนะคะเป็นพระนางพยานเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมเนี่ยนะคะพระนางพยานเนื้อดินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมเก่าเก่าเนื้อดินแห้งแห้งแบบนี้เลยนะคะเม็ดแร่มวลสารส,ายสวยๆทั่วทงองค์แบบนี้นะสภาพผ่านการใช้งานมารายการที่27ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่27 รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะคะรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการที่28ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะนี่นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสวยๆนะคะสภาพดีแบบนี้เลยนะคะสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยรายการที่28ค่ะ300บาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปดหวูปูทวดเนื้อวานนะคะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปดค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับอีพีนี้